แต่ก่อนแกเจอแฟนเก่าได้ยังไงอะตอนแรกๆก่อนจะคบกันนะไปเจอกันอยู่ไหนอะเอาง่ายๆซะ
ไป
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยแล้วกันนะฮะวันนี้อยู่กับผมมาโอะเช่นเดิมนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาถามถึงแฟนเก่าของแฟนผมนะฮะหรือว่าผัวเก่าของมันนั่นแหละทุกคน <laughs> ไม่ผมอยากรู้ว่าแต่ก่อนเขาจะหวานกันแค่ไหนนะฮะหรือว่าเขาจะรักกันดียังไงจะหวานเท่าผมหรือเปล่านะฮะจะกวนตีนเท่าผมหรือเปล่านะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวรอมันสักครู่นะฮะมันกำลังถ่ายรูปอยู่ข้างในนะฮะโอเคเดี๋ยวผมไปรอในรถนะครับ ลุย โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวรอมันสักครู่นะฮะ เสียงอาจจะวืดวาดวืดวาดหน่อยนะครับเพราะว่าผมเปิดแอร์ดัง โอเคไหมฮะ เดี๋ยวรอมันสักครู่ก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมจัดรถรอมันก่อน เอาอีกแล้ววันนี้หางานให้ตัวเองอีกแล้วทุกคน อยู่ดีไม่ว่าดีโอ น้องมุกเขากำลังมาถ่ายรูปนะครับวันนี้อยู่ที่คาเฟ่ในอุดรผมไม่รู้จักชื่อคาเฟ่อะทุกคน อ่านไม่ออกเอาง่ายๆซะอ่านไม่ออกดีมเฟสทอยลี่ดีม <laughs> สักอย่างนี่แหละทุกคน นิดนึงนะฮะวันนี้ขออนุญาตเสียงดังนิดนึงนะครับเพราะว่าไมค์เราจะเป็นอย่างนี้นะฮะดูดีว่ามันจะเป็นขนาดไหนได้ขนาดไหนนะฮะ เดินมาแล้ว มาแล้วทุกคนมาแล้วนะฮะ ก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมนะฮะทุกคน ชีวิตนี้ <laughs> เป็นไงถ่ายรูปกัน
ชอบ
แก้วปะ
เดี๋ยว
เบ้ย
เขามีแฟนน่ารัก
วะ
แฟนเขาน่ารัก
น่ะ เกินไป คนคนนี้ ฮะเกินไปแท้
เกินไป
วันนี้กินข้าวอะไรอ่ะ
ฮะ
จะกินเลย
ไม่รู้
ต้มเป็ดปะ
โอ้ย
เอ้า ต้มไก่ต้มเป็ดตัวลาบเป็ดตัว
เอ็ม
อ๋อแฟนเก่าแกเคยพาไปกินอะไร
โอ้ยเขาไปพาไปกิน MK ไปกินชาบูชินะ
อ๋อห้องพาไปกินต้มไก่ลาบไก่วันนี้ <laughs> มันเป็นจังไหน มันสีแซ่บคือกันมอ
ไม่เหมือนกัน
เป็นไงแต่ก่อนอยู่กับแฟนเก่าวันๆได้ถ่ายรูปปะหรือว่าเล่นเกมอยู่แต่ห้องเหงา ดีเท่ากูปะ กูยังพามาเลาะแล้วเลาะเลาะแล่ๆอยู่ดิ
โอ้
แฟนเก่าแกกวนตีนเท่าเขาปะเอา ถามดูถามคักๆดูมันเป็นยังไง มันกวนตีนเท่าเขาปะหรือยังไง
มันก็คนละแบบเลย
ดู แต่ก่อนแกเจอแฟนเก่าได้ยังไงอะตอนแรกๆก่อนจะคบกันนะไปเจอกันอยู่ไหนอะเอาง่ายๆซะ
ไปกินเหล้าแล้วเลยเจอกัน
นี่ร้านเราพร้อม เห็นปะ
ใช่ใช่
เฮ้ย แล้วเป็นไงคราวนี้ก็เลยมักกันต่อกันตัว
เออ
เรียบร้อยตัวมือเดียว
เออโอ้ยบอละ
<laughs> เอาวันเดียวก็จัดกันได้เลย
โอ้ยไม่ใช่อ้วนนะ
ฮะ
พูดอะไรเข้าตัวเองหมดเลยนะ
เอาก็ถาม โอ้ย แต่ก่อนแกอยู่ตรงไหนกับแฟนเก่าแกอยู่หอบ่หรืออยู่บ้าน
อยู่ทั้งสอง จะพูดเพื่อ
เอาถาม ก็คนอยากถามเนาะ
แกงรูปเพชรหนัง
อยากฮู้ซื่อๆนี่มันตรงที่เฮาสืบมาบ่ เวลาอันนี้เขาจริงจังเขาก็อยากรู้เฉยๆนะว่า เป็นยังไงบ้างแฟนเก่าอยู่กับแกอยู่กับแฟนเก่าแล้วเป็นยังไงบ้างแค่นั้นเอง แต่ว่าบอกกวนตีนนะเขาใช่ปะ
ดี ดีเขาก็ดีอยู่
แล้วเขากับแฟนเก่าแกใครดีกว่ากันล่ะ
ดีคนละแบบ
แล้วชอบแบบไหนที่ดีล่ะนี่ จักกูเบาจัง ทุกวันนี้ยังเห็นกันอยู่ปะ
ไม่เห็น
ยังมีเฟซมีอะไรปะ
ไม่มีแล้วบล็อกหมดแล้ว
นี่ มีร้านแนะนำว่าร้านข้าวแนะนำที่แบบแฟนเขาชอบพาไปกิน
โอ้ยไม่มีหรอกอ้วน
เอาก็อยากถามอยากรู้แหม แต่ก่อนแบบชอบไปกินอะไรกันจะได้ไม่พาไป <laughs> เขาพาไปกินต้มไก่ลาบเป็ดเด้ ฮะ
โอ้ยตายตาย อยากกิน MK บ่ได้เด้ ชาบูชิเป็นจั่งซั้นนะ
บออยู่กับเฮาต้องกินเป็น
อาหารญี่ปุ่นเป็นจั่งซั้นนะ
อยู่กับเฮาต้องกินเป็นเบิร์ด
ถ้ากูเอาแต่ข้าวเหนียวจ้ำลาบอยู่นี่เด้
จับแล้วเสียบเนาะตัวก็จับก็เฮาเฉยแล้ว ฮะตัวก็มุมมามุมมาอยู่เดียวเฮาเด้บ่แบ่งบ่หยังไผเด้บ่เอิ้นเฮาพร้อมเด้กินข้าวข้าวเปียกเพิ่นเด้
กินอย่างเดียวว่าเพื่อไผ
อ้วนวันนี้มีทอดไหม <laughs> เอ้าคือว่าบ่มัก คือกินแซ่บแท้
เอา
ฮะ
ก็ต้องอยู่ให้เป็น
เอา อยู่กับเฮานี่กินเป็นเบิดซุอย่าง แม่นบ่
อืม
เอาแกเป็นยังไงแกคือเลิกกับแฟนเก่า
เรื่องมันยาว ยาวยาวยาว
เขาเจ้าชู้ปะ เขาแบดบอยปะหรือยังไง
ไม่ โอ้ยไม่ถามไม่อยากเลยเนี่ยโอ้โห
เอา <laughs> ถามถามแน่ แบบว่าแบดบอยไหมแบบ เขารักอ้วนคนเดียวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย หรือยังไงคือมักจมเฮาแท้เฮาผู้สาวหลายหมดเด้เฮาแบบอีนี่ไผอีนู่นไผเด้ถามเฮาเป็นโตเป็นตะเฮาเคยถามขึ้นแน่ อ้วน แฟนเก่าแกชอบสีอะไรอ่ะ
สี เหลืองมั้ง
เนี่ย เดี๋ยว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 สัมพอเพิ่นคือมักสีเหลือง
เอา
ฮะเครื่องรถสีเหลือง ผ้าปูที่นอนกับสีเหลืองเหรอ
มันไม่เกี่ยวกัน
เอาบอกเกี่ยวว่าแม่นว่าแม่นแล้ว
เอา
บอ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 ยาอยาอยาแก
เอาเขาก็ชอบสีเหลืองของเขาตั้งแต่เด็กแล้วไม่เกี่ยว
เอาขาวแท้ผู้สาวโอ้
ขาวค่ะบอกมากเบิ้งไรบ่
เอาเขาบอกว่าหยอกไปงั้นแหละ
กูกับขาวกันนี่คือว่าเบิ้ง
เบิ่งแล้ว
โอ้ย
แฟนเก่าแกกินเหล้าเก่งบ่สมัยก่อนนะ
บ่คือมึงหรอก
เอาทำไม ฮะ
กินตายแล้วเหรอ เมาหักแอหักแองอยู่
ห้องกากากวะ
เออ เมาแล้วก็เป็นบ้า
โอ้ยชีวิตเนี่ย